อ้าวเจริญสุขสวัสดี สาธุชนคนดีทั้งหลาย เพื่อนพ้องน้องพี่วงวาน เราชาวพุทธอยู่ใกล้อยู่ไกลประทั้งในประเทศนอกประเทศ เจริญสุขสวัสดีถึงหัวใจผู้เป็นแม่แม่ ผู้เป็นแม่แม่ผู้เป็นพ่อพ่อผู้มีหัวใจอันเป็นยิ่งใหญ่ ตัวอาตมาก็ถือว่าเป็นพ่อของลูกชีเป็นแม่ของลูกชี มาในวันนี้ ก็เลยพาลูกๆมา สร้างเรือนแม่ชีไทย เรือนแม่ชีไทยนพรัตน์จักรพรรดินาคินแห่งวัดป่ามงคลธรรม เพื่อเชิดชู ยกจิตยกใจของลูกผู้หญิง ลูกผู้หญิงที่อยู่ประจำผู้เป็นแนวหน้าพระศาสนา จะได้มีที่อยู่ที่อาศัยอันเกษมขณะเดียวกันที่อยู่ที่อาศัยอันกว้างขวางและยิ่งใหญ่เพื่อต้อนรับเพื่อรองรับศรัทธาญาติโยมอุบาสิกาฝั่งนี้จะเป็นฝั่งอุบาสิกา เพื่อ การประพฤติปฏิบัติธรรมมีโอกาสมีเวลาก็เข้าคอร์สปฏิบัติธรรม วันนี้ก็เลยมา พามาดูความคืบหน้าของการสรรสร้าง เรือนแม่ชีไทยนพรัตน์จักรพรรดินาคิน จะได้เจริญพรไปยังศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนหัวใจที่ยิ่งใหญ่หัวใจที่มองกันไกลเข้าใจแห่งวิสัยแห่งทัศน์วิสัยทัศน์ธรรมทัศน์เรียกว่ามโนทัศน์แห่งธรรมเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของพุทธศาสนาที่เป็นรูปธรรม และเพื่อความเรียกว่าทนุบำรุงหัวใจอันที่เป็นนามธรรมที่พวกเราได้สั่งสมกุศล บุญกุศลคุณงามความดีที่พวกเราทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญเมื่อกระทำบำเพ็ญแล้วแปรทรัพย์หยาบๆวัตถุเข้าของเงินทองที่จับต้องในกายเนื้อเมื่อสลัดออกไปกลายเป็นอารมณ์เป็นความรู้สึกเรียกว่าอริยทรัพย์ประดับอยู่ที่ใจ ก็ขอ อริยทรัพย์ที่พระพุทธองค์ประทานดาบเพชร ซึ่งเป็นหลักใหญ่ของพระศาสนาเรียกว่าทานศีลภาวนาเรียกว่าการทำบุญการทำทานเพื่อชำระความตระหนี่ถี่เหนียวเพื่อชำระกิเลสตัวหยาบๆออกจากใจ หลังจากนั้นเราว่ากิเลสตัวปานกลางเรียกว่า ความฟุ้งซ่านหรือว่าความรำคาญก็เริ่มมารักษาศีลเริ่มมาปฏิบัติธรรมเริ่มมีกรอบขอบเขตเหตุผลหรือว่ามีข้อวัดปฏิบัติในการดำเนินแต่ละวันแต่ละการวันเพื่อการพัฒนาหัวใจของพวกเราท่านทุกท่านทุกคนก็หวังความสุขหวังความเจริญในชีวิตความเป็นอยู่และว่าเกาถูกที่คันใส่ยาถูกโรคก็ขอบุญกุศลคุณงามความดีของคณะลูกชีที่วัดป่ามงคลธรรมที่สื่อสารไปยังแม่แม่ทั้งหลายแม่ดีเด่นแห่งประเทศไทยแม่ดีเด่นอย่างที่ศาลาที่เรากำลังสรรสร้างอยู่นี้ อาจจะได้พระนางประชาบดีโคตมีองค์ท่านก็จะเป็น ได้กราบอาราธนาพระองค์ท่าน ซึ่งเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งของโลกตั้งแต่พุทธกาล ในการบวชของศาสนาพระพุทธสมณโคดมพุทธเจ้า องค์แรกที่ เป็นต้นกำเนิดในการผนวชในการบวชของลูกผู้หญิงก็คือพระนางประชาบดีโคตมี ซึ่งเป็นประเพณีเรียกว่าอริยประเพณีให้ลูกหญิงได้สืบสานหรือว่าได้ทำตามมาถึงปัจจุบันกาล เมื่อปัจจุบันกาลก็ถือว่าคุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำผู้เป็นลูกศิษย์องค์หลวงปู่มั่น ที่ออกผนวชออกบวช เป็นแม่ชี สุดท้ายไปแดนองค์ท่านก็บรรลุซึ่งมรรคผลนิพพาน โดย ท่านทั้งหลายก็คงรู้ดีว่าคุณแม่แก้วแม่ชีเสียงล้ำคุณธรรมภายในหัวใจของท่านเป็นอย่างไร ฉะนั้นลูกหลานที่วัดป่ามงคลธรรมก็จะได้กราบอาราธนา แม่ชีแก้วเสียงล้ำ ขึ้นมาประทับมาประดับที่เรือนแม่ชีไทยนพรัตน์จักรพรรดินาคินทร์ เพื่อเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีเป็นบารมีเป็นสิริมหามงคล ปกเกล้าปกกระหม่อมคุ้มครองหัวใจลูกหญิงให้มีกำลัง หรือว่าลูกหญิงจะได้มี กำลังใจหรือว่าไอดอลเพื่อจะได้เป็นบุคลาธิฐานอยู่ตรงหน้าว่าปัจจุบันการลูกหญิง ซึ่งมีกำลังแห่งทานศีลภาวนา และกำลังแห่งทานสั่งสมมานมนานกำลังแห่งการรักษาศีลกำลังแห่งการบำเพ็ญภาวนาหนุนจิตดวงนี้ให้ถึงที่สุดหรือว่าหลุดพ้นเป็นพระอริยบุคคลได้ แท้และแน่นอนและเห็นเป็นที่ประจักษ์ก็ขอบุญกุศลคุณงามความดี ที่พวกเราทั้งหลายขวนขวายและ สั่งสมมานมนาน จงมาเป็นสักขีพยานบันดลบันดาลอภิบาลรักษา ส่งเสริมและเติมแต่งมารวบรวมมาเป็นมหันตเดชานุภาพสนับสนุนเกื้อกูล ธุรกิจธุรการหน้าที่การงานตำแหน่งหน้าที่การงานธุรกิจธุรการ เรียกว่าสถาบันครอบครัวลูกผัวจงมีแต่ความเจริญและงอกงามสมใจหมายทุกๆประการทุกทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนทุกภพทุกภูมิด้วยเทอญ